'Cause you're beautiful tonight.
จะฮัลโหล YT ฮัลโหล YouTube สวัสดีครับสำหรับรายการ Arena 41 นะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ Minecraft Creeper Power นะครับผม ฮัลโหล YT วันนี้จะมาทำน้ำตกเอ้ยน้ำพุนะฮะโอโล โอโล YT โล โลนะฮะGG Will play ก็วันนี้จะมาทำน้ำพุนะฮะน้ำตกน้ำพุอะไรก็ว่ากันไปนะฮะซึ่งผมวางแบบไปแล้วนะสำหรับน้ำพุตัวนี้นะใครอยากให้ผมสอนสร้างประมาณนั้นเนาะ ก็สามารถ Comment ไว้ได้นะฮะถ้า อยากให้ผมสอนนะแต่อันนี้ผมจะทำแบบเรื่อยๆไปเลยนะฮะ คือผมมีแบบอยู่แล้วไงผมลองทำในซิงเกิลแล้วนะในแลบประมาณนั้นเนาะแล้วก็ออกแบบมาเรียบร้อยนะ ก็จะคล้ายๆน้ำตกที่ผมพูที่ผมเคยสอนไปเมื่อนานมาแล้วนะฮะ อันนี้เป็นปรับใหม่ให้มันสวยขึ้นนิดหน่อยนะฮะ ซึ่งโอเค ตอนนี้เราวางฐานมาแล้ว อันนี้เป็นหินใหม่นะฮะ Endstone Brick นะฮะ ต้อง craft จาก Endstone มา craft ใน4ช่องนะฮะ มันก็จะได้เท่าเดิมเหมือนเวลา craft brick นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำต่อนะฮะ ตรงนี้ผมอยากให้มันเป็นน้ำพุขึ้นมา อีก2ชั้นนะฮะ เงี้ยแบบพุ่งขึ้นมาเงี้ย ประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมขอวางไอ้นี่น้ำวางไอ้ ลิ้น วางพื้นน้ำก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้เราวางพื้นนี้เสร็จละ ขั้นตอนต่อไปผมจะตกแต่ง ตรงนี้นิดหน่อย ให้มันดู มีมิติ จะได้ไม่แบนเกินไป อ้าวกำ นะครับผม คืองานออกมาเนี่ยต้องไม่ให้มันดูธรรมดานะ งานแบบนี้เขาเรียกว่างานอะไรนะครีเอทีฟนะต้องครีเอทีฟให้เต็มที่ ตรงนี้ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ผมทำผิดแล้วจริงๆด้วย ผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยม ผิดเหลี่ยม มันต้องอีกเหลี่ยมหนึ่ง แบบนี้โอ้ยเสียงอะไรเนี่ย โอ้โหใกล้เหลือเกิน ดับระแรง นะครับ ทำทั้ง4มุมเลย มุมนี้แล้วต่อไปก็มุมนี้อึ๊จ้ะ เอ้ยทำถูกปะเนี่ย เฮ้ย ถูก มันต้องอย่างนี้สินี่ ตัวนี้ผิดผิดผิดเราต้องให้มุมเหลี่ยมมันเยอะๆไว้ก่อนแป๊บหนึ่งคันหัวไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายโอ๊ยจะโอเค โอเค อ่ะฮะทีนี้ก็จะได้ ฐานที่ดีของเรามาอย่างนี้นะฮะต่อไป เราเอา อันนี้มาตกแต่งนิดหน่อยนะฮะเช่นตรงนี้ก็จะปักไว้งี้ สองเสานะฮะสองเสา ตรงนี้จะปักเลยก็ไม่เอาดีกว่าไว้งี้แหละเผื่อเป็นขอน้ำตกไงเฮ้ยขอน้ำพุไงอันนี้ขอเรียกว่าน้ำพุแล้วกันเนาะ อาจจะเป็นน้ำตกอาจจะเอาน้ำพุน้ำตกดีกว่าน้ำตก เป็นน้ำพุดีกว่า fountain ละกันนะ ฮะทีนี้เป็นอย่างนี้แล้วไงต่อ ผมจะว่าจะเปลี่ยนตรงนี้เนาะ เปลี่ยนดีกว่าไอ้นี่น้ำมันยังไม่เต็มเลยนะน้ำยังไม่ตันเลย น้ำมา ปึ๊บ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 อย่าให้เป็นน้ำไหลไม่งั้นมันจะดูแปลกๆ โอเคทีนี้จะเพิ่มความสว่างให้กับตรงนี้แท่งตรงนี้นะฮะ ปึ๊บนี่เอา glowstone มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะไปขุดมาเพิ่มนะคอสก็เช่นกัน มันก็จะดูมีออร่าขึ้นมานะเราก็จะอาจจะวางน้ำไปนี่ มันก็จะเป็นน้ำตกนะฮะน้ำพุนะน้ำพุแบบน้ำพุเล็กๆก่อนนะ มันใหญ่จะอยู่ตรงกลางนะประมาณนั้น มันก็จะดูเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะไม่มีอะไรมาก ทีนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองทำตรงกลางดู นะ ก็แต่ตรงกลางนี่มันจะทำยังไงดี ยังไงดี เอา7นะเอา1 2 3 4 5 6 7หยุดโอเค1ไม่เอาไม่เอา ตรงนี้ตรงอะไรล่ะตรงนี้ผมว่าจะเอาเป็นสลับปิดก่อน ปึ๊บ อันนี้ปุ๊บแล้วก็ เราก็ คาบันไดเพิ่มก่อนบันได ใช้เยอะนิดนึงเนาะแบบสแตร์เนี่ย ชึบ อันนี้ เอามาเถอะฮะ โอเค ทำเป็นยังไงดีเดี๋ยว ดีไหม อันนี้ไม่รู้นะมันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ เราก็จะทำตามที่เราทำได้ที่เราออกแบบเอาไว้นะฮะ ผมก็จะตัดบ่อยหน่อยนะตัด ติดอ่างตัดบ่อยหน่อยนะฮะ เนื่องจาก ว่าเราต้องไปดูแบบนะว่าเราลืมแบบ ถ้าผมใช้อันนี้ไปเลยมันจะสวยไหมวะ ไม่น่าสวย จะเอาอันนี้มาไม่ใช้แล้วกันนะ นี่ดีกว่า หนึ่งของเอาตรงนี้เพิ่มความสว่างแล้วกัน ให้กับเสานี้ โอเคทีนี้ตรงนี้เราจะทำเป็นใหญ่ๆหน่อย อย่างเช่น ตรงนี้เราจะดึงออกไปสัก1 2 3 4พอไหมติดยังโอเคเอาแค่นี้ก็แล้วกัน1 2 3 4 1 2 3 4 1 2ใช่ไปเนี่ย1 2 3 4โอเค แล้วเดี๋ยวเราทำเสาตรงกลางไว้อีกหน่อย โอเคเดี๋ยวเราโดดลงน้ำจุ้ม ผมคิดว่าผมควรจะตกแต่งตรงนี้เนี่ยนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวว่าจะทำเป็นตรงมุม อย่างเงี้ยแล้วก็ตีน้ำออก มันจะเป็น อะไรที่มันเดินได้นิดหน่อยเนาะ หรือมันจะดูรกไปหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองทำดูแล้วกันเนี่ยทำตรงมุมนี้ มุมนี้ด้วย มุมเนี้ย นะฮะแล้วก็มุมนี้มุมนู้นนะฮะเดี๋ยวลองทำดู ตอนนี้ ก็ได้ละโอเคก็ดูดีขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ ตอนนี้เราจะเหลือเสากระโดงตรงนี้นะฮะซึ่งจะทำไงดี เจ็บ ซึ่ง เราจะต่อมาอีกชั้นหนึ่งนะโดยการเอา บันไดนะฮะจะได้ดู smooth จะได้ไม่เป็นบล็อกๆเกินไปนะ ป้าบอย่างนี้นะฮะ ป้าบ นะฮะทีนี้ทำไงต่อวะ ทำไงดีอะ ทำเป็นนี้แล้วกันไหม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนี่ยตึ๊บตึ๊บตึ๊บก็เป็นรูปแบบเนี้ย เป็นสี่เหลี่ยม นะฮะ เป็นเหมือนรูปบวกอะไรเป็นค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมนิดหนึ่งสี่เหลี่ยมเอียงนะฮะ เหมือนนั้น นี่ นี่ต้องลองเนาะ ขี้เกียจออกออกเข้าเข้าไปดูเหมือนกัน คือผมสร้างในแลบนะแล้วก็ต้องออกเข้าเข้าออกไปดู ประมาณนั้นเอ้ยตรงนั้นอ๋อ ได้ไปไหนแล้วก็เอาบันไดมาปิดนะฮะเดี๋ยวเรา คิดว่าบันไดน่าจะไม่พอ บิกใช้เยอะกันนะ มันจะสวยไหมเนี่ย ผมว่าอย่างนี้มันจะ ดูไม่สวยนะฮะเราต้อง3 4ใช่ไหมเราจะวางนี้ไป1 2ปึ๊บนี้แล้วกันให้มันดู คล้ายๆข้างล่างนิดนึงเนาะ ไปดูแบบมาเลยจริงๆแบบที่ผมทำเนาะเอ้ย เสียงเอ้ยละไม้ นะฮะไม่ได้เจอกันนาน หลังจากที่ไม่ได้ใช้ Ender Pearl นานนะฮะ ไม่ได้เจอแกกเลยนะจนกระทั่งวันนี้ โอเค เมื่อวานฉันจะเอานายมาเลี้ยงนะ แต่ว่านายอยู่ไหนนะนั่นเหรอ ไม่ใช่ นายอยู่นี่ นายอยู่ข้างล่างไปก่อนนะฮะ นะฮะ ด้วยฮะ นายอยู่ข้างล่างไปก่อนนะ ไม่ต้องเรียกร้อง ไม่ต้องเรียกร้อง เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวเราทำมันนี้ก่อน ทำนี้เสร็จแล้วไงต่อ ปิดอันนี้ไปเลยไหม ปั๊บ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  แล้วยังไงต่อ ถ้าทำตรงนี้มันจะดูแบบเกินเนาะ เดี๋ยวไงดี มันจะเป็น โอ้ แกอย่าอยู่เลย จริงๆ เสียงดัง โอ้โหกระเด้ง นะฮะ แหม ทำไงต่อดี ถ้าตรงนี้ก็จะเป็น1 2 3 1 2 3 9มันจะเป็นอย่างนี้ไปเลยไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไหม ดีไหมเนี่ย ไม่น่า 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 ไม่เอา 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 I think เอานี้ออกก่อน มุม มุม มุมเชอะมุมมุม มุมมุมเชอะมุมมุม ตึนตึนตึน พอมุมออกเสร็จนี้ แบบนี้ แล้ว เราจะเปลี่ยนวิถี ของบันไดให้มันเข้ามาอย่างนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ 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 ไม่ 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 อย่างนี้สิ ปึ๊บ ยังไงวะ ลืม ปึ๊บ อย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ แล้วไงต่อ ผมว่าผมทำผิดไปแล้วล่ะ เยอะแยะ อันนี้เราอาจจะ ทำออกก็ได้ ปึ๊บ นี้นะฮะ ปึ๊บ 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 ชักเริ่มงง ไงต่อ อันนี้เหรอ ลองดู โอเค อย่างเงี้ย นี่แหละที่เขาเรียกว่า 20 กำลังแจ๋ว เอ้ย 30 กำลังแจ๋ว หนังเก่านี่หว่า โอ้เย่ มืดอีกแล้ว อันนี้ทำไมถึงไม่มีเมฆนะฮะ อันนี้มันยังไม่ ผมยังไม่ได้ใส่ Optifine นะฮะ มันยังไม่ออกนั่นเอง ไม่มีอะไรหรอก แค่มันยังไม่ออก เมื่อกี้เราทำตรงนี้เนาะ เราจะทำจากข้างล่างน่าจะง่ายกว่าไหม น่าจะง่ายกว่า อุ้ย โดนน้ำ นี่ มาออกนี้ แล้วเข้าตรงนี้ เข้าดิ เอ้า ไอ้น้ำ ติดน้ำเฉย เข้าตรงนี้ ออกตรงนี้ แล้วเข้าตรงนี้อีกทีนึง ก็น่าจะเสร็จ เข้าตรงนี้ แล้วนี่ออก อ้อ งอ นี่แหละทำแบบนี้ทั้งวงนะครับผม เอาแล้วตอนนี้มันดูสวยงามขึ้นมานะแต่ว่าผมคิดว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันนะว่ามันเหมือนจานบินจานแบนจานดาวเทียมนิดหน่อยนะจานบินจานแบน นะครับซึ่ง คิดว่าน่าจะตกแต่งเพิ่มนิดหน่อย นะ ด้วยการ นี่เลย เราจะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ เล็งตรงนี้ปุ๊บเอาให้ตรงน้ำพุนะฮะแล้วก็ปิดอย่างนี้ด้วยบล็อกธรรมดาอย่างนี้นะแล้วก็จิ้มลงมาอย่างนี้ เอาอันนี้จิ้มลงมา จิ้ม จิ้มสัก สองอันละฮะจิ้ม จะดูเป็นแบบว่า ยังไงนะเดี๋ยวเราทำข้างบนด้วยนะน่าจะสวยขึ้นนะครับผม จิ้มมันอันเดียวก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ เนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันหน่อย อ้าวเฮ้ยเลย ว้าวฮัลโหล ฮัลโหล อย่าตามฉันมา จะขึ้นไปข้างบนว่า ทีเราก็ต้องมาหาจุดตรงที่เราจิ้มไปเมื่อกี้นะแต่ตอนนี้เหมือนจะอะไรเต็มไปหมดนะฮะข้างล่าง เดี๋ยวเราเอานี่นะฮะ stone brick slab ทำให้มันเป็นเหมือนขอบนิดหน่อยให้มันดูนูนขึ้นมา นิดนึงเลยซอมบี้ข้างล่างนั้นมันเล็งไปที่ NPC แล้วนะ แล้วก็ พอเสร็จปุ๊บก็เดินกลับมาหาเรานะฮะไม่รู้ทำไม โอเค ทีนี้ต้องหารูนะฮะตรงไหนวะไม่ใช่ตรงนี้เอาตรงนี้แล้วกันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคตรงนี้ ตรงนี้สามารถอุดได้นะฮะเราก็สามารถรู้แล้วตรงไหนตรงไหนบ้างโอ้โห เดินรอบบ้านเลยมั้งนั่นอ่ะ จะตายไหม NPC เอ้ย ตรงนี้นะฮะถ้าผมจะขุดทำแมวอะไรแล้วต่อขึ้นมา ต่อขึ้นมาให้เหมือนข้างล่างนะฮะข้างล่างต่อยื่น2บล็อกข้างบนก็2บล็อก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ตามด้วยนี่เสาหินเสาเข็ม เรียบร้อยทีนี้ ก็ทำเหมือนด้านล่างแล้วกันนะ นี่แล้วกัน pillar แต่เอามาต้องใช้นิดนึง นี่แหละแจม ยังไงต่อ นี่ไงประเด็น นะอันนี้เป็นน้ำตกเป็นชั้นแรกนะฮะซึ่งเราจะทำ2ชั้นนั่นเอง คือชั้นเนี้ยเป็นกว้างๆเป็นจานนี้ฮะเดี๋ยวจะทำจานในอันข้างบนนะฮะ ซึ่ง ทำยังไง เดี๋ยวเราต้องเจาะรูกันแล้วกันเจาะรู เจาะให้น้ำไหลลงประมาณนั้น นะครับ ซึ่งเราจะเจาะสักตรงนี้ดีไหม เดี๋ยวสักครู่แล้วกัน เจาะตรงไหนดี โอเคมาละ ไหนๆก็ทำแล้วนะฮะแล้วก็ทำให้มันเหมือนกันเลยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ7ช่องใช่ไหม อันนี้เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> เอาแล้วไงหนึ่งเอากันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันนี้ยังโอเค 1 2 3 4 5 6 7ให้มันเท่ากันนะฮะอันตรงนี้เช่นด้วยเช่นกัน ตุ๊บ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 นะฮะแล้วก็ให้มันบานเหมือนกันนะฮะ จะได้ให้มันเท่าเทียมนิดนึงนิดนึง หนึ่งตึ้งตึ้งตึ้งอันนี้เดี๋ยวเราจะทำให้มัน บานออกไปนะฮะบานออกไป บานอีกหน่อยแล้วกัน อาจจะยังบานไม่พอเอาไว้แบบบานเลย เป็นแฉกๆนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราทำชั้นล่างนิดหน่อยนิดหนึ่งนิดหน่อยเลย เอาอันนี้ทำไฟหน่อยเป็นโคมไฟ ว้าวอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะเดี๋ยวเราจะทำ ทางไหลน้ำมาไหลตรงไหนดีอะ ไหลตรงลงตรงไหนดีไหลเนี่ยรูที่จะลงตรงเนี้ยจะลงตรงไหนดีนะฮะต้องดู เดี๋ยวเราไปทำมันเพิ่มแล้วกัน เสาเข็มเสาเข็มเช้าแล้ว ก็ดูโอเคเนาะ โอเคไหมทุกคนว่า จะ ตรงนี้ถ้าทำเป็นนี้จะสวยไหม ถ้าทำเป็นแบบปั๊บ บุ๊บบุ๊บดิฮะสวยไหม ก็ดู ไม่สวยนะ มันยังไงอะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอางี้แหละ เนี่ยทำแบบเนี้ยเดี๋ยวสาธิตกันสาธิตเราต้องเติมนิดนึง ผมเอาสแลบมาเพียบเลย เนี่ยอย่างอันนี้ก็เติมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะฮะ อย่างเงี้ย ดูเป็นฐานขึ้นมาอีกหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราทำให้รอบเลยนะครับผม โอเคจัดไปเมื่อกี้เกมแคสเฉยเลย งงเลย นะฮะงงเลยจริงๆเมื่อกี้เกมแคส เดี๋ยวเอานี่ก่อน โอเค อยู่แคสเฉย ไม่เลยเยี่ยม เจาะรูเจาะรูเจาะเว้นตรงกลางไว้นะฮะ จะได้ มีความเสมอภาคเดี๋ยวตรงพออันอีกชั้นหนึ่งเราก็จะทำให้มัน ไหลช่องเดียวนะฮะอันนี้2ช่องหมดแล้วประมาณนั้น Ender Pearl ขึ้นไปยังไง เราจะมาดูความแม่นของเรานะฮะของผม เราต้องกะให้มันไปโดนฝั่งนู้นพอดี รับรอง ที่เดิม เฮ้ย Ender มาอีกแล้ว ยอมเขาหน่อยดิยอมเขาหน่อย เอาขึ้นไม่ได้ด้วยตัวนี้แล้วกันยอมเขาหน่อย Ender Pearl เราลืมต่อขึ้นมาตรงนี้ไง แล้วเดี๋ยวต่อไว้สัก2บล็อก ทีนี้ อันนี้เราต่อมานั่นละเยอะไปไหมเนี่ยผมว่าเอาออกหน่อย อาจจะเยอะไป เอาไปบันไดแทน stair stair ปาบนี้ stair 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 นี่นะฮะ จะเอาตกเฉย อยู่ไหนแกอยู่ไหนแกอยู่ไหนแกอยู่ไหนไหนไหนอันแน่ไม่ตายด้วยอู้เอาทำตกลงมาข้างล่าง เฉยเลย ขึ้นไป ด้วยความแม่น ความแม่นนี้ เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหความแม่นนี้ ไร้บรรยายเอ้ยไร้ความบรรยาย พูดรู้สึกเหมือนพูดผิดเอ้ยเจน่ะยังเกือบตก อันนี้เอาเข้าอย่างนี้ออกป้าบเอาเข้าปึ๊บออกป้าบ เอาเข้าปึ๊บออกป้าบเอาเข้าปึ๊บออกป้าบ ปึ๊บ ป้าบ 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 ป้าบมันจะออกเป็นยังไงเนี่ยป้าบ มาป้าบป้าบป้าบปื๊ดปื๊ด ปืดปาดพูดปาดเป็นตดไปแล้วทีนี้พูดปาด แล้วก็ทำขอบนี้นะอ้าวหมด กล่องคาบข้างบนนี่แหละ ขี้เกียจลงละขึ้นยากเหลือเกิน ผมกากเองนะไม่ต้องคิดมาก อันนี้ทุบออกตรงกลาง อือฮึ แอะฮะ อ๋อฮะอ๋อฮะ ทีนี้แหละ เก็บ ทีนี้แหละยังไงต่อ ทีนี้แหละยังไงต่อเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างอ่ะ ตึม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  ตึมตึม ดูล่างแป๊บ ดูเป็นตกเนาะ ดูเป็นอย่างเดียวเนาะแต่จริงๆไม่เป็นหรอก อือฮึ โอเคนะเป็นหอคอยอะไรบางอย่าง ฮะโอเค เราจะทำเสาเพิ่มนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราเล็ง ถ้าโดดมันจะไปไหนเนี่ย แม่นมากนะ นึกว่าเดินตก โอเคอันนี้เราทำเสาเพิ่มแล้วกันนะ ให้มันเป็นเสาๆนิดนึง เพื่อความนิดหนึ่งนะตรงนี้จุดอยู่สูงสุดนะฮะเดี๋ยวมาเดากันว่าผมจะเอาอะไรมาใส่ เป็นสิ่งที่มาใหม่นะใน 1.9 ซึ่งผมไม่เคยคราฟมันมาก่อน เอาวางไว้ก่อน นะฮะตอนนี้เราเสร็จแล้วนะฮะสำหรับน้ำตกน้ำพุนะฮะเดี๋ยวเราวางน้ำก่อน วางไปเลย วางยังไงดี วางยังไงให้ได้น้ำคุ้ม น้ำ infinity จ้า ทำน้ำ infinity ข้างบนนี่แหละ ยังไงเนี่ย ยังไง น้ำ infinity มันทำไงนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บไม่ใช่ ตกเฉย เราต้องเล็งใหม่ หายไปไหนอีกแล้ว <laughs> นี่แหละ น้ำ infinity อ๋อนึกว่าถังน้ำหายแม่ โอเคนี่แหละถ้าวางไป วางไป วางอยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเราวางให้หมดกันแล้วกันช้าเลยกัน สวยงามมารามแท้แรตะลึง ผมคิดว่าถ้าเอาท็อตไปปักตรงนั้นมันจะสวยไหมตรงเสาอะหินอะไม่รู้นะอันนี้คือเสร็จแล้วนะฮะเป็นน้ำตกอย่างเดียวนะจริงๆคือไอ้แบบมันโมเดลเก่าที่ผมทำนะคือมันจะมีน้ำตกไหลจากจุดยอดจุดเดียวใช่ไหมแต่อันนี้ผมคิดว่าจะเอาจุดยอดเนี่ยเป็นอย่างอื่นแทนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันคืออะไรอะไรอะไรนะครับผม ตอนนี้เรามี Eye of Ender นะครับผมมีกระจกนะฮะ มีแก๊สเทีย นี่แหละของใหม่นะฮะ Ender Kiss End Crystal นะไม่ใช่ Ender แล้วก็ Obsidian ซึ่ง จริงๆอันนี้มันเอาไว้อัญเชิญ Ender Dragon นะฮะ ไว้เรียก Ender Dragon ตัวใหม่มานั่นเองนะฮะแบบเวลาตายไปแล้วอย่างเงี้ย รู้สึกพี่นนท์ฆ่าไปรู้สึกว่าจะ 3-4 ตัวแล้วนะ คือฆ่าเยอะมาก นะคือผมยังไม่ได้ไปฆ่าเลยเนี่ยไม่เป็นไรฮะเราจะไปฆ่าวันไหนก็ได้นะฮะ เราจะขึ้นไปตรงนู้น เล็งดีๆ แม่นมากทหาร ทีนี้ก็ขึ้นไปตรงจุดสูงสุด ฮะ แล้วก็ทีนี้เนี่ย โอ้ข้างล่างเพื่อนเพียบ ทีนี้เนี่ย End Crystal เนี่ยฮะมัน บอกว่ามัน วางนี่ไปก่อน มันตีแล้วมันระเบิดนะเหมือนที่เป็นหัวใจ Ender Dragon เนาะเหมือนที่เราเรียกกันเมื่อก่อนนะฮะ ซึ่งเวลาวางแล้วเนี่ยเราต้องห้ามอย่าไปตีมันนะไม่งั้นเราจะปลิวร่วงตายได้นะฮะประมาณนั้นเดี๋ยวเราเตรียมน้ำไว้ก่อนเวลาเราร่วงจริงๆนะเราจะเตรียมน้ำ วาง บุ้มนะฮะมันจะลอยๆอย่างนี้นะฮะอย่า ให้ คนอื่นใครก็ได้แล้วแต่พี่นนท์อะไรเงี้ยพี่อะไรใครก็แล้วแต่มายิงธนูใส่ มันจะวูบแล้วน้ำตกผมจะพังทันทีนะฮะ เพราะตรงนี้มันไม่มีน้ำเนาะ มันก็จะดูสวยงามขึ้นมาอีกหน่อยนะฮะเราก็จะลงค่อยๆลงดีๆนะฮะอย่าไปเผลอไปตีมันดีครับ เราจะเอาเนี่ยออก มันคงไม่แตกเนาะไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าผมลองละจริงๆเอาแค่แตกก็ เก็บ ปุ๊บ โอเค นี้ค่อยโล่งใจหน่อย ตรงนี้มันมืดอ่ะเราใส่ไฟนะ ตกจุ๋ม ตรงนี้ก็มืดนะผมว่า เราน่าจะ เอานี่ปิดหน่อยไหมเอาไฟทอช อ๋อตกอีกแล้วช่างมัน นะครับประมาณนี้นะฮะอ๋อ งอ สวยนะฮะสวยสวยเป็นเหมือน ป้อมใน League of Legends ป้อม LL นะฮะ มีแบบวิชตุมแต่ป้อมมันเป็นป้อม L มันไม่นั่นเนาะ โอ้มองไม่เห็นดวงจันทร์เลยมันเป็นนั่นเนาะเป็น หุ่นยืนนะฮะเป็นนักรบเป็นรูปปั้นยืนนะแต่อันนี้เป็นคริสตัลแทนนะฮะอย่าให้ใครมายิงธนูย้ำอีกทีใครในเซิร์ฟทุกคนในเซิร์ฟอย่ามายิงนะขอร้องละขี้เกียจทำใหม่ขี้เกียจซ่อมนะฮะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืม like and subscribe นะครับผมใครที่รับแล้วก็ไม่ต้อง sub อีกรอบนะครับก็ เอาฮะเอาเหอะนะฮะเต็มที่โอเค ขอบคุณที่เข้ารับชมครับสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายใครอยากให้สอนทำก็ Comment ไว้นะเดี๋ยวสอนละเอียดเลยจริงๆจุ๊บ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 